สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ซุหม่องซุบ่อนนะครับ ที่กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ ได้มาใหม่ครับพี่น้องเด้อ นี่ แม่แยกลูกครับพี่น้องเด้อ แดงเข้มเม็ดบักขาม แดงจนช้ำจนไหม้ครับ งัวลูกแรกเด้อครับ เอาไปเลี้ยงไว้เจ็บพี่น้องเด้อ นี่ขายลูกไปแล้ว ลูกผู้ แม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับเด้อครับ ให้พี่น้องไปลุ้นเอา ผมว่ามันได้สดดี มันได้เครื่องดำเครื่องบด แดงจนช้ำจนไหม้ครับ เปิดราคาไว้ 15,500 เด้อครับ ความสูงก็ 140 บวกลบนี่ งามงาม หน้าหล่อๆ โหนกโหนกโน้นเลยครับ หูดำเต็มใบพี่น้องเด้อ นี่ อายุมีหมู่แม่ลูกมานำอยู่ว่าซั่น ฮ้นบักใหญ่ ฮ้องหาลูกพี่น้อง นี่ เอาไปเลี้ยงไว้ใส่หญ้าพี่น้อง เบิ่งโลดสีอะครับ บ่มีหม่องแป้วหม่องด่างเลยครับ แดงไหม้ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลัง รับประกันขาบ่ตกบ่ถอนให้ครับ 15 มื้อพี่น้องเด้อ พู้น เอาซิไปไว้ครับ ได้เร็ว เฮาก็บ่รู้ว่าทับหรือบ่ทับมาครับ เอาซิเอาไปก็ไปตกลูกนำก็หลายตัวอยู่ มันแยกลูก นี่ กกหางใหญ่ดีครับ หางลามดี 15,500 ครับพี่น้องเด้อ ผมว่ามันได้เร็วกว่าซื้องัวน้อยอยู่ แฟนถามหางัวน้อยก็หลายอยู่ มูลค่า 6-7 พัน 8,000 โอ้ย มันก็ขายดีอยู่ล่ะ มันงัวบ่ถึงหมื่นน่ะ แต่ว่ามันบ่มีผู้ใดบายซอยจับซอย เชือกผูกคอ อันตัวใดมันดื้อเลย มันหลุดมือมันก็ไปมีจริงๆ มันคร้านบายคร้านจับครับพี่น้องเด้อ นี่ 15,500 ครับ นี่ด่วนๆ เลย นมตึงๆ ใครเบิดหาลูกอยู่พี่น้องเด้อ ต้องขึ้นรถมานี่ก็ฮ้อง นี่ บัดนี้ทีเด็ดครับพี่น้อง ได้งัวงามมาฝาก นี่ครับ บ่ได้บายโดนแล้วดิ อดใจบ่ได้ ของแท้ ของงามๆ ลูกช็อกโกแลตเด้อครับ 2 เดือนกว่า เบิ่งโลดครับ อุ้ย หลังแตกมาหญ้า หลังกำลังแตกน้ำนมดี แม่สดลูกสวยครับพี่น้อง ความสูงแม่นี่ 145 บวกลบ งัวลูกแรก เขาออกบางนิ้วนี่แหละ งัวก็ 3 ปีกว่านี่ครับพี่น้อง นี่ งามคักเลย เปิดราคาไว้ 29,000 เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งเลยครับ สายเลี้ยงเด้อครับ ผู้ใดมักของงามครับ นี่ ลงรถมาเล็มหญ้าเลยครับ แต่ว่าบ่มีหญ้าแห้ง ต้นคันม่อนครับ นี่เบิ่งครับ ท้ายเต็มท้ายบานดีแล้วครับ กกหางงาม หางเลยคอเข้าครับ นี่ นมซีบ่มีติ่ง นมก็งามทอกับเปี้ย พี่น้องเด้อ เล็บนี่งามคักเลยบ่มีสีบ่มีเงื่องเด้อครับพี่น้องเด้อเบือเรื่องย้อนอ่อนต้น มันบ่จ่อยครับงัวแม่เนี่ยขนาดลูกเห็นเนาะว่า ถือว่าสุดยอดอยู่ครับ 29,000นะครับส่งให้ฟรีครับขอเป็นสายไกลๆบ้านเด้อครับ ใจก็สิบ่อยากไปครับเพราะว่า รถติด เขาเจ้าเริ่มลงเต็นลงดานแล้วครับ นี่ ครับ จอดครับพี่น้องเนาะ เบือเรื่องย้อนเอาตัวหนังหนาดีงัวไหมนี่หนาเดียงหนาเจ็บเลย นี่จับมาเบิ่งกันหน้าสำหรับครับโดนแล้วว่าได้บายครับ เห็นเขาลงขาย40,000 50,000เขาคือได้ขายอยู่ตลอด พี่น้องทางพยัคฆ์ ครับ งัวงาม นี่ เบิ่งลูกนะครับ โอ้ให้ลูกดีครับหลังแตกมายาเลยครับ2 เดือนกว่าครับเบิ่งเลยครับพี่น้องนะ ปือลึงกำลังย้อนโอนต้นพี่น้องนะ2 เดือนกว่าเบิ่งรวดครับพี่น้องว่าน้ำนมดี เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับอนาคตไกลมั้ย บายเลยเนาะบายนะ เบิ่งนะ งามงามอีหลีครับ นี่พี่น้องอ่ะ ผู้ใดมักงัวงามผู้ใดมีทุนหลายก็ซื้อไปไว้ไปเลี้ยงครับประดับครับ นี่ แม่แยกลูก15,500ครับแม่ลูก29,000ครับพี่น้อง ของฝากของขวัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ครับพี่น้องเด้อ สุดยอดครับ เครื่องดำเครื่องบดหูดำเต็มใบหนาหนวกนุ่น นี่ เบิ่งเนี่ย เรียกง่ายง่ายเคียงเด้อครับบ่ฟุดบ่ฟัด โอ้ย ครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปกันเลยครับผมครับครับ ครับเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับพี่น้องเด้อ ปล่อย มาลงกินหญ้าน้ำหมูต้องมาเคลื่อนมันลงเองมันหลุดว่ะ ไอ้ยมบ่ไปใส่งัวมาใหม่ก็เด้อ นี่พี่น้อง นอนกองกังเอเล่ ใช่พี่น้องเบิ่งไหม คลิปไปตะซอมันเสียงมันขาดไม่มันเสีย ครับนี่ แม่ลูกครับ แม่ลูกแรกเด้อครับนี่ลูกก็6 เดือนแล้วครับ จากนั้นตันดีดี ลูกครับ ลูกเป็นเครื่องดำเครื่องบดครับพี่น้องนะ แค่นแก่น ครับ6 เดือนแล้ว แยกก็แยกได้แล้วแต่ผมไม่อยากแยกครับ นี่แม่ครับ แม่ความสูง130บวกลบนะครับงัวลูกแรกครับ เลี้ยงดีหูดี ปล่อยกินหญ้าน้ำหมูเขาหมูเลยเปิดไว้16,500เด้อครับนี่พี่น้องเด้อ สองตัวสองหัวใจเพื่อได้สามครับ แม่ได้เครื่องอมเครื่องดำแดง นี่พี่น้อง เบอร์เรื่องย้อนลงตอนดีน้ำซีบะมีติงครับ สำบายโพดปล่อยกินหญ้านำหมู่ พุ่นนะลูกมัน พอเลี้ยงพอเจ็บอยู่หรอกครับ โอ้โหเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ เรียบงามครับบ่มีสีมีงามมาเบิ่งตัวเอามาใหม่ดีเลยครับนี่ หลุดลงไหหน้าซะเมื่อคืนใครอยู่มันลงไหหน้า คันมันยางน้ำทางอยู่บ่ให้น้ำหาหรอกพี่น้อง เขาจับไว้ก็จะไปเสียเงินพันให้เขาอีกอ่ะ นั่นล่ะนี่ครับ มาใหม่มันก็บ่ทันเขาหมู่พาลูกมานอนอยู่นี่ นี่ครับ ลูกสาว6-7 เดือนแล้วครับพี่น้องตัวนี้ อาจสิซื้อสองได้สามก็ได้ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าทับบ่ทับ ลูกนอนอยู่พี่ นี่ลูกก็ใหญ่แล้วมันแยกลูกก็ได้แล้ว ว่าลูกแรกเด้อครับได้สด เอาลุกแล้วลุกลุก ไปลุก ลุก นี่ครับพี่น้อง ความสูงแม่140บวกลบเด้อครับงัวลูกแรกได้สดเครื่องดำเครื่องบด โคนอ่างลางดีอยู่นี่พี่น้องบ่แม่นงัวผมเด้ แม่นงัวเราที่ลุกแล้ว นี่ลูกสาวเพิ่นครับลูกสาวก็ใหญ่แล้วดิ120 130นี่ลูกสาวก็ได้เบิ่งเนี่ย เปิดราคาไว้ 21,000 เด้อครับนี่คู่นี่ เบิ่งผมว่ามันคุ้มลูกมันใหญ่แล้วมันแยกก็ได้แล้ว นี่ แม่ก็หน้าดีหน้ารอบามัน นมดีนมซีบ่มีจริงครับนี่งามๆพี่น้อง 21,000ครับ เป็นงัวเลี้ยงสายเลี้ยงครับพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเลย ถือว่าสุดคุ้มอ่ะ เครื่องดำปื้อๆเบิ่งเลยครับเครื่องดำเครื่องบดทั้งแม่ทั้งลูกเด้อบือก็ย้อนหล่นส่วนนี่ดีหางลามนี่ เนี่ยพี่น้องเอา สนใจคู่ใดทักมาเถอะมาผมไทยเบิ่งไม่พอมัน ไม่มันขาด ปล่อยคลิปตัวเดึง 21,000คู่น้อยนั่น 16,000ครับ นั่นละ ครับผม เอาประมาณนี้แหละครับครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ